รู้ว่าเปิดอยู่
เวกกิ้งก็มากูจะรั่ว
เฮ้ยกล้องเขาพาเพื่อนมาปะเนี่ยเขามั่นใจมากเลยลองดู
Going.
ปกติมันติดมัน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 ฟอสไม่ใช่เหรอ
กินข้าวไม่กินข้าวหลัง
Going.
โอ้โห กาเกสอง
ไม่ปกติมัน ลัชชี่มันมันไม่กล้าเล่นไม่ใช่เหรออาจารย์บอก
ลัชชี่หรือลองวูตัวจริงก็ไม่รู้นะ
เนี่ย
ก็ไม่รู้สินะ
ลอง
I follow the dragon.
เดี๋ยวประชัน ลองก็
Yes, I follow the dragon.
นอนเยอะมาก ตัวจริง
I'm going.
กล้องจะประชันยิงน้ำกับลองวูไหมล่ะ
ได้กันแล้วไงขึ้นมาแล้ว
มันยิงทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
เดี๋ยวเจอ
จริงนะ มันยิงนะเราหนีจากล่างขึ้นบนมันก็ตามไปนะไอเนี่ย
เออมันใส่สุดอ่ะตอนเนี้ย
จะบอกจำคำพูดผมที่ผมได้โลตัสไหมครับว่ามันจะยิงน้ำเฮ้ย
ใช่ แล้วพอ
หกลูกนะเว้ย
อยาก
แล้วพอกล้องเป็นลองวูกล้องก็ต้องมายิงแบบมันอ่ะ
I'm going.
<laughs> เดี๋ยวเป็นลองวูอ่ะกูต้องไปยิงแบบมึงใช่ไหมเนี่ย
All right.
ต้องมาคอน
ต้องได้ดูไลฟ์ของพี่ไหมที่พี่เล่นกับจันป๊อกแล้วแบบแล้วเห็นปืนมันมายืนตรงตรงน้ำอ่ะ ไม่ได้ดูนะ
อ่า
On target.
เอาเอาเอาปืนไม่ใส่ skill มายืนตรงน้ำอาจารย์โอเตรียมกะโหลกไว้หกตัวกล้อง
แน่
เออ
ทางทางนู้นทางนู้นไม่ยิงอ่ะเออ
แต่พอเห็นว่าเขาเขาไม่ได้ทำใช่ไหมแต่ว่าพอเห็นว่าเขาไม่ทำ
Yes, sir.
ลงเลิกโครงการเนาะ
I follow the dragon.
เขาก็เลยได้เล่น
โอ้ลอง ต้องต้องไปทางพี่แหละลอง
Yes.
เนาะ
ประมาณหกลูกอะเริ่มเอาออกไม่ทันแล้วสี่ลูกอะถ้าคน คนขยันน่ะได้อยู่แต่หกลูกไม่น่าจะไหวแล้ว
เออมันแย่มากเลย
ใช่ใช่ใช่กล้องเข้าใจป่ะหกลูกมันเริ่มเยอะเกินไปอะ
Certainly. The mind is focused.
Right. All right.
It shall be.
เอา ไม่เก็บน้ำ เลยเหรอ
Yes, sir.
On target. With bow in hand.
เขาจะไปได้ใช่ไหมครับยิง
On target.
ยิงใส่ชาวนาเนี่ย
With bow in hand. Certainly. With bow in hand.
ทำอะไรค่อยสามตัวไปเก็บยางมา
I follow the dragon.
สนุกจังเว้ยดูกล้องกับจันป๊อกเล่น
Yes, sir.
<laughs> ดู
I follow the dragon.
กินเกี๊ยวซ่าไหมกล้องก็บอก
ไอ้ยะ ไอ้ยะช่วยช่วย
เอ้า
เหมือนจะกินนะกล้องกินแต่ถั่วจะสั่งเกี๊ยวซ่ามากินอีก
เกี๊ยวซ่าในเซเว่นนะสวยเลย
กินก็ ใช่ใช่
We enter the storm.
มันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นหรอก แต่ก็ กินไปงั้นแหละ
Yes.
บอกกินไปเถอะ
Going.
I have focus. Certainly. The mind is focused.
เปิดมัน ใส่
I have focus.
กินหนึ่งจานกินหนึ่ง
Certainly. With bow in hand. Take aim!
Fast, like fire!
โอ้แตกไปผม
So cold.
มาดิ
Yes, right.
โดนโดนเอาดิเอาดิโดนโดนโดนนะครับพี่น้อง
Certainly. It shall be on target.
โด นโดนกล้อง
Fire! Fire!
แล้วกูยิงอีก
เน่า
You tell, I go.
แรงมันถึงเนี่ยนะกดหยุด
Yep, fast, like fire.
นี่มันไอมันไอรุชชี่หรือเปล่า
หนึ่ง
Oh yes, you tell, I
เรา
เห็นไหม
go.
ก็รุชชี่มาเล่นจริงๆแต่ว่า
ที่
ลองวัวมันมันคงไม่มาบล็อกเราหรอก
อ๋อ
It shall be. I have focus.
อ้าวไม่ทันแล้วมึง
เอาเดี๋ยวมึงชอบใช่ไหมกดน้ำอย่างเนี้ยมา เอาเอามีแยก
ให้ข้าวเติมเลย
อ๋อเข้า
เฮ้ยกล้องมันใส่กล้องว่ะข้างข้างบน
ครับ อืม
อ๋อ
แล้วกล้องกลัวเหรอก็บอกไม่กลัวครับ
Yes, sir.
ไอ้ซัดนี่
Certainly.
โอ้กูจะเก็บไอ้เหี้ย
I'm going. Yes.
โอ้
I have focus. On target. Certainly. On target.
อ้าว
Certainly.
แต่เพนขึ้นในบนเขาถึงบอก <laughs> กล้องบอกรวยแล้วกู
ไหนเอ้ย
I'm going.
ไปเกิด
มาดีมาดีมาดีเสียหายหนักเสียหายหนัก เสียหลายเสียหลายกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรไปแน่นอนพี่
Fast, like fire! Yep, you tell, I go. Hot on the trail.
ทำอะไรผมเอา จริง
You tell, I go. Oh yes. You tell, I go.
กล้องไปได้ข้างบนน่ะหรือว่าพาวุกิหมอบ
Yes.
อยู่
With bow in hand. On target.
เอา
Yes, sir.
ไปครับ จอย
Yes, all right. Oh yes.
เออกล้อง กล้องกล้องจัดจัดการงานตัวเองนะกล้องเด้อเด้อเด้อ
Oh yes. Fire!
เอางาน
อืม
ตันแล้วจ้ะ
เออ
ไว้นะเอ๊ะ
มันทำอะไรของมันวะเนี่ย
Oh yes. You tell, I go. Hot on the trail. Oh yes. Fast,
เจ๊งเจ๊งมีคนเจ๊ง
Fire!
มีคนย้ายอันบอกมีคนย้าย
Oh yes.
มีคนหนีไปอยู่เทิร์น
On the
สีแดงหายไปไหนวะกล้องบนเขาอะเอ้าลงมาข้างล่างแล้ว
You tell,
มันจะมาข้างล่างมันเข้านาผมละ
Yep. Hot on the trail.
วิธีอะไรวะเนี่ยติ่มจังเลย
Right. Yes, sir. Yes.
Yes.
Yes, sir.
It shall be.
Hold your horses.
I have focus. Empty the mind and seek the target.
ก็มีแต่จอยเบสเบสล่างอืม
Yes, sir.
Certainly.
Hellfire.
ไป
แทนนี้เขาจะรักษาข้างล่างไว้ไว้ช่วยไว้เท่าชีวิต
Hot on the trail. Hold your horses.
On target.
Yes, sir.
เดี๋ยวนี้ลองบูมเยอะ
ต้องรีบ
เลยเนาะฉันบอก
Shall be.
All right.
เราก็ต้องรีบกดข้าวกดน้ำมาดิเนาะ
ใช่
On the trail.
เอาให้ยับยับอะไอ้เหี้ยเนี่ย
โดนกดยังไม่พัง
เมตตาหน่อยสิก้อง
เมตรงเมตตาอะไรแล้ว
Fire!
ม้าเหรอจ๊ะ
<laughs>
Horses!
ไปเก็บน้ำมานู่น
You tell, I burn.
ไป
Light 'em up!
ไปเก็บน้ำมานู่น
Fast like fire!
ก็พวกเราเล่นกันเก่งเกินพวกเราเล่นกันรู้กันรู้รู้รู้หลายอย่างมากในหัวเยอะไปไปรังแกเขาจังเลย
I follow. Okay. Moving. Yes.
จริงๆแต่ว่าถ้าเราฟอร์มฟอร์มเราเล่นจริงๆตอนเนี้ยพวกต่างชาติคงได้เก็บม้ายากเราจะ react ไปบนเขาเร็วมากเลย
ใช่
Focused and steady.
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ย
ตัดม้าอย่างเดียวแหละ
ตัดม้าตัดม้าคือจบแล้วจะบอกว่าไหมถ้าเราตัดม้าก็ได้ตอนเพจกันจบอะ
Hot on the trail. You tell, I go. Oh yes. Hold your horses.
เออมันจะวิ่งขึ้นมาทำไมอีก
You tell, I go.
พอกดข้าว
On the trail. Oh yes. You tell, I
<laughs> ก็บอกแต่ว่าบอกไป
like fire.
ไปตักน้
เล่นเล่นทรมานนะพี่ปองนะพี่ปองก็ปวดมาอย่างนี้แหละ
ำได้
ข้าวปวดนามัน
You tell, I go.
เอาให้ท้อง
Yep. Fire, fire!
เฮ้ย
<laughs>
ไปตักน้ำ
Oh yes.
<laughs> ชอบ
Hold your horses.
ไปตักน้ำทางไกลก่อนเพิ่มกำลังขาก่อนก่อนจะมาตอบลงมาแม่ง
Okay.
ใจร้ายว่ะ
มานทีนี้
ไม่ไหวที่กินมันจะอ้วกขำเกิน
On the trail. Hold your horses.
อ้าวตักน้ำไม่ทันอีกระเบิดอีก
On the trail. Yep. Hold your horses. You tell, I go. Hot on the trail.
ชอบใช่ไหม กดข้าวกดน้ำเวียดนาม
With bow in hand.
เกมนี้แต่ว่าการจู๊ดีๆ control ดีๆมันมีผลต่อเกมมากเลย
ใช่
แล้วแบบจู๊ unit นี้ที่เราใช้ให้เป็นประโยชน์
Yes, sir. Hold your horses.
จบ อ่า
ภูมิ
อะไรเนี่ยจะมาสร้างอะไรนะ
You tell, I go.
อย่าเนียนอย่าเนียนเขาเห็น
เขาเห็นนะ
โอ้กล้องบอกเลยฟอร์มพวกเราอ่ะมันมันมันปวดหัวเนาะ
Yes. Hot on the trail. Fast like fire.
โอ้ยตึงว่ะตึงว่ะ
You tell, I go. Oh yes.
ตึงกำลังจัดเลย
I go. Burn!
เวลาแกให้ลอง
ตอนนั้นไงกล้องพี่อยากลองโดนกล้องกับจันบล็อกลูกกลมๆด้วยกันพี่อยู่บนฉันไงรู้เลยว่าเป็นไง
Yep. Hot on the trail. Yep. You tell, I go.
Certainly.
สุผม
แบกไม่ได้อ่ะต่อให้ไปเล่นแบบสามสองแบกติ๋มก็ไม่ไหวอ่ะถ้าเจอต่างชาติ
Incoming! Oh yes. Hot
เอาเอาแค่สามสามแต่แต่คนในทีมมีคนหนึ่งติ่มก็แบกไม่ไหวแล้วด่านนั้น
Go.
ได้ได้พี่น้อง
ปักเข้าไปเดี๋ยวเฮ้ยมันน่าจะมีมันมันมีคาบุกิไงกล้องตะกี้
จริงเหรอ
จะเอาอาร่าไปยิงดีกว่า
Hot on the trail.
จันบล็อก ไอ้พวกกอนบอลจำจำได้ปะพวกพวกมันจะชอบพยายามทำให้พวกเรามีแบกติ่มอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ใช่จะชอบยัดติ๋มให้
อ่ามันก็จะแบบมีข้ออ้างเยอะแต่แต่มันไม่เคยได้ผลไงเพราะเราไม่ยอม
It shall be.
I follow.
เอาเอาออโต้ซามูไรไปดีกว่าไปทีละตัวทีละตัวหยอก
Horses. You tell, I go. Fast
ตัวเกิน
Certainly. On target. Dragon, guide my arrows. I have focus. Certainly. On target.
มาแล้ว
I have focus. With bow in hand.
Right. Oh yes, hold your horses. Yep. Hot on the trail.
แกล้งแบบเต็มระบบดีกว่า
Lead the way.
Hot on the trail. You tell, I go. Yep.
อยากเห็นเวกกินว่ะเขาชื่อเวกกินนะกล้องอยากเห็นเวกกินเขาว่ะ
ไว้นักเลง
Moving.
เอ๊ะอาราขึ้นป้อมดีกว่าเอง
I follow.
I have focus. Certainly.
Hot on the
จานป๊อกผมผมจะได้เห็นเซอร์เพนที่เขาตั้งชื่อว่าเวกกินเขาจะได้เล่นไหมวะ
โอ้ยแล้วเขาเล่นปืนมันก็เร็วอยู่นะไอเนี่ยแต่มันไม่ได้เสียหายอะไรนี่หว่าไอ้ตัว นี้
You tell, I go. Yep. You tell, I go.
Yes.
แม่จะบอกผมเกมนี้ผมจะมีโอกาสได้เห็นเวกกินเขาไหมครับ
ไม่น่าจะมีถ้าทรงนี้
<laughs>
Fast like fire. You tell, I go. Hold your horses. You tell, I go.
มึงมาจากลุกมันมามึงมาจากยุค จี อาร์ หรือเปล่าครับ
เออ
ปืนกับแคนนอน
Going. Yes.
สงสัย
Oh yes, fast like fire.
มึงหลุดมาจาก จี อาร์ ป่ะเนี่ย
Moving.
ครับ จับก็ได้วะ
นั่นนะครับสนับสนุนนะ
All right. Yes. Yes, sir. Right.
เดี๋ยวเล่นเล่นเล่นตัวเผาไฟจนเหมือนกันเนาะ
You tell, I go.
ไปเอาไอ้นั้นไง
Hold your horses.
แล้วท่านการินมาท่านการินต้องมีอ่ะ ไม่งั้นไม่ชนะนะเนี่ย
ของมันต้องมี
นะ
You tell, I go. Oh, yes.
โอ้โหช้าเหลือเกินไอ้หนู
Hot on the trail.
แตกดิ
เด้งเนี่ย
Yes.
เออให้กลับไม่กลับก็มาแต่ ซัดมาดอยู่
สัตว์มาก
เอ๊ะเออวิ่งไอ้จุ๊กกลับไม่กลับ
I'm going.
แต่ซัดมาดมา
I'm going.
ทำไม
เดี๋ยวทำตัวเดียวตัวเนี่ยผม
อันนี้ผมคิดว่าพวกเรายังขนาดเล่นไม่ไม่เต็มระบบมันเนี่ยใช่ไหม
Yes, sir.
อันนี้เล่นแกล้งมันนี่เห็น
เล่นแกล้ง
ตั้ง ตั้งใจทรมาน
I follow the dragon.
เฮ้ย
ตอนแกล้ง
Hot on the trail.
แล้วเขาแบบเก่งชิบหาย เลยเขาจะเอาไว้ได้เลย
Hot on the trail. Oh yes. Hold your horses.
แล้วชื่อจริงเหรอวะปล่อยหลุดมาขนาดนี้เหรอ
ตัวปลอมอ่ะไอ้นั้นหรือเปล่า
I'm going. All right. Yes, I'm going.
เนี่ยพี่พี่ป๊อป
หืม
Fast like fire.
เตรียมแมทเล่นไป
อ่า
We are out of water.
จาก
Yes. Hmm.
อ้าวทนแรงกดดันจาก
Yes.
Enjoy ไม่ไหวแล้วเหรอ
Chaos is order.
Okay.
The path is the way.
ทนแรงกดดันจาก Enjoy ไม่ไหวนะสิ
Yes.
เข้าใน
Yes. Around and around. The path is the way.
ไป
Around and around. The path is the way. Hmm. Let it begin.
ไม่ให้มึงฟาร์มหรอก
ให้ฟาร์มดีดอก
Yes, sir. Yes. Yes, sir.
Forward is not backward.
Moving.
Forward.
All right. I follow the dragon.
ต้องเล่นต้องเล่นไปยิงนะ
เองเพ่ไม่ต้องเล่นไม่ต้องให้มาเล่นเพ่
I follow the dragon.
ไม่ให้เล่น
Hmm.
ไป
ทรมานจนกว่าเขาจะออกเกมไปเองหรือเปล่า
Yes.
Through conflict, learning.
Around and around.
Onward. I follow the dragon.
พวกเขาได้มาเหรอ
ใช่เขาเขาเพิ่งสร้างลงมาแล้ว
สภาพตอนนี้จะเอาไปทำอะไร ไม่รู้
Lead the way.
Oh, yes!
Onward.
นี่
Yes,
จึก ล่าสัตว์
I follow the dragon.
อ้าว
โอ้โห
ทำไมทำไมทำอย่างนั้นล่ะก้อง
The path is the way.
ไม่ต้องเล่น
ทรมานนะกล้อง พอเถอะ
Yes.
ความตายมันยังน้อยไปใช่ไหมแต่บอกถึงนะ
On target. With bow in hand.
เออทำไม ที่หายไปไหนไม่เป็นทำอะไรหมด
Hold your horses! Fire! Fire! Burn! Hot on the trail! Fast like fire! Incoming!
สนับสนุนน้ำหนะครับ
Burn! Hot on the trail!
สนใจสร้างปั๊มน้ำมันตรงนี้ไหมครับ
Hold your horses!
ใช่
You tell, I go.
จะสร้างอัน นี้เสร็จก่อน
เดี๋ยวถ้ามีมาฟาร์มก็เล่นได้สบายเนาะชีวิตเขา
Yes.
Certainly. I have focus. With bow in hand.
กลับมา ก่อน
Oh yes! Hold your horses!
ตอนนี้เหมือนจะมีแค่น้องอ้นไหมที่ที่ยังไม่ได้กดเลขคีปหรือว่าน้องอ้นจะเลขคีป
All right.
ใช้แล้วน้องอ้น
อะไรเนาะ
น้องอ้นน่าจะใช้แล้ว
Yes.
ตอนนี้พวกเราทั้งสี่คนน่าจะใช้เลขคีปกันชินแล้วเนาะ
I'm going. Right.
กลัวปลาเข้าไปปลาเข้าไป
Hold your horses!
ทรมานให้ถึงที่สุด
ใช่
Certainly.
Right away.
Fire! Fire! Hot on the trail! <laughs> You tell, I go. Hot on the trail! Oh yes!
นี่ไม่หอกควงเหรอบ้า
โอ้ยลืม ไปกดคาซานมา
Lead the way.
Hot on the trail!
ไปกดเอาทิป
ทำไมจะเอาปีศาจออกมาครับ
Hold your horses!
เออ กดเอาเทปโอมาเฉย
มา เราวิ่งไป ไม่ต้องเล่น
Right away. You tell, I go.
ตัวนี้
Burn!
เด้อ
โอ้ยมีควงด้วย
You tell,
ตายไหมอ่ะมันเน่าจะตาย เห็นไหม
Yes.
แต่ถ้าเป็นในใน จี อาร์ ตายแน่นอนเกินหนึ่ง
Bow to your lord. Already there.
ผมมี Dragon Spirit แล้วนะจันปอ
Forward.
มีแล้วขาดยางอยู่
โอเค ลงคนละลูกกันครับก่อนจบเกม
Follow your lead.
ทาซานผมมานะจ๊ะ
อ่าเขา
ทาเอาหน่อย
Like fire.
The path is the way.
There, huh? Hmm? Okay.
Yep.
โกงอะไรวะ
That spot there.
พ่อหนุ่ม
I follow.
Focused and steady.
Sounds good.
Let it begin.
Lead the way.
Moving.
Go.
I'm going.
ถ้าเรา
On the trail.
Around and around.
เอาหน่ามันทำอะไรของมันวะเนี่ย
There, huh? That should be fine. More target practice.
With battle, cleansing, let it begin.
Hold your horses.
I follow.
I'm going.
The path is the way. Forward is not backward.
แอนโอรู้จักคนไม่สำคัญในจอห์นวิกไหม
Is not backward.
Yes, Lord.
มันไม่สำคัญ อ๋อไอ้ไอ้ไอ้ดำมันนะ
ไอ้ดำมันนะ แล้วความเก่งมันอยู่ตรงไหนวะไอ้ดำในจอห์นโองงมากเลยหาความเก่งไม่เจอ
ทำเก่งเหรอ
Around and around.
โอ้
มันน่าจะตามตามพระเอกเก่งไหมเรื่องเรื่องการตามหา เรื่องอื่น ไม่รู้เหมือนกัน มันก็แพ้อยู่ดีอะ
Lead
ตอนเป็นนัวกันที่ไหนสักที่หนึ่ง
Yes. The path
มันมันไม่ได้มันมันจะไม่ฆ่าจอห์นวิกตอนต้นเรื่องใช่ไหมมันมันอยากได้ฆ่าหัวมากกว่านี้
Certainly.
เย็นจัด
Okay. Yes. I follow.
Sounds good.
แต่สภาพมันเป็นไงบ้างพี่ป๊อก
<laughs> คนไม่สำคัญแต่ว่า
คนไม่สำคัญไงก็
เออคนไม่สำคัญอันนั้นคำพูดนั้นมันมันมันพูดกับใครนะ
เขาถามว่ามันเป็นใครมันบอกคนไม่สำคัญ
ถามถามไปตัวร้ายป่ะว่ามันเป็นใคร
เออที่ไอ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 ตัวร้ายมันก็อยากจะฆ่าพระเอกเหลือเกิน
เออ
On target.
Yes.
เขารีบขึ้น
That spot there.
ทรมานไปกล้อง
เออเอาให้จืด ไหนว่าทับมันอยู่ไหนวะพี่เอา
The path is the way.
Yes, sir.
แล้วตัวร้ายภาคภาค
Left
ภาคสุดท้ายมันก็ไม่ได้ร้ายไปกว่าภาคอื่นเท่าไหร่เนาะแต่ว่า
ใช่
Another weapons test.
Moving.
เดี๋ยวผมส่งให้
The path
แต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่อง Fast นะตัวร้ายภาคล่าสุดมันก็มีความสเกลมันก็โหดกับภาคที่ภาคที่แล้วไงอยู่ไงใช่ไหมแต่แต่จอห์นวิกมันเหมือนกันเลย
I go.
โอ้
เออ เอาจนไม่ไหวอ่ะ
The Dragon Triumph.
อะไรอ่ะพี่ป๊อปดูนี่นะป๊อปดูนี่นะ
ตัดนิ้วเบยดำนี้
ไว้
เมื่อไหร่ Fast ภาคใหม่จะมาอาจารย์บอกดูจะดูให้จบเอาเอาเอาอีกแล้ว
ทรมานชิบหายเกมนี้